อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ แม่แม่พี่พี่ๆที่น่ารักทุกท่าน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ เตยล่าแล้วแล้วสาวแจ๊กกี้เซตหนาแล้วแล้วนี่ แล้วก็เตยลาเป็นเพลงสุดท้าย จากเมื่อนี้อยุมหาชนะชัยเขาบอกถือว่าวะมหามหาชัยมหาชัยบ่แมนมหาชนะชัย เออ จังหวัดยโสธรเดินทางกันไปต่อที่อำเภอน้ำเกี้ยงอำเภอน้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษเมื่อนี้เดินทางไกลเด้พี่น้อง น่าจะบ่พอร้อยโล ไปเล่นอยู่ศรีสะเกษเล่นศรีสะเกษหนึ่งวัน วันที่สี่วันที่ห้าพัก วันที่หกที่เจ็ดมีงาน พี่น้องก็ให้กำลังใจจนว่าสอดแจ้ง เต้ยสอดเอาคือเสียบตาได้ปะน้ำยาล้างตาโอ้น้ำยาล้างหน้าถือเข้าตาค่ะครับ แจ้ง แจ้งแล้วก็ไปต่อศรีสะเกษพี่น้อง พี่น้องศรีสะเกษโอ้บอกคือบ่นี่ พี่น้องศรีเกษนะคะไหนพระเอกนางเอกกำลังลงเวทีมามามาแล้วพระเอกนางเอกของเรานะลูกหอยก็ลงมาแล้ว พี่โบ ลูกออย พี่เล็ก นี่ต่างๆ นานาทุกคนทุกชีวิตหมานบ่หมานบ่หอยอหย่าง
ตันมัน
อหย่างก็
ตันมันหลุด
คิดตันรูดฟ้อนจนว่าคิดตันรูดศรีสะเกษนะพี่น้องอำเภอน้ำเกี้ยง อยู่ส่วนไหนของโลกบุโอ้ยได้ยีสวยมากเลย
สเก็ตค่ะ สวยอยู่แล้วค่ะ แบบไหนก็สวย
พูดเล่นเนาะ
โอ้ยโอ้ยพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วดีใจมากอยาก
ทำไมต้องจริง ทำไมต้องจริงจัง
ดีใจมากพรุ่งนี้หยุดนะคะ
ค่ะก็จะได้นอนกอดกันเนาะหยุดเนาะพ้อกันศรีสะเกษกับพี่น้องขาอำเภอน้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษเอาคือยังสวยคือเก่าอยู่แจ้งเหรอ
เลิศบ่
เออ
ยื้อหวานแน่
บ่ได้หยือค่ะ
คอลเลกชันยื้อหวาน
ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่เอาสู้เขา บ้านเฮามันแรงพ้อกัน เอาบักแบงคือแหล่ใช่ปะพูดน่ะอีนิ่งแห้งขาวป้าดนิ่ง ขาวบักคัก
ยังมาถ่ายยามมื้อเช้า
ขาวแห้งอุ้ยสู้ดิมันขับผิวแห้งนิ่ง
ขับอะไร
ขับผิว
ขับรถ
<laughs>
ขับรถได้อยู่ ขับอยู่ไม่น่ารอด
เออเออขับผิวสวยอยู่ เอาเจอกันศรีสะเกษนะคะ
เจอกันนะคะ
<laughs>